ตำนานหน้ากากผีตาโขน
วันนี้เรามีนักแสดงนำจากตำนานหน้ากากผีตาโขน ขอเชิญพบกับนางเอกของเรื่องค่ะ น้องเบลพลอยนภัสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบลพลอยนภัสนะคะ วันนี้นะคะ มาเยือนชาวอะไรนะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับผม
เขาเขาต้องพูดยังไงคะบุรี
เมืองแปะครับ
เมืองแป๊ะ
ใช่ ถ้าคนบุรีรัมย์จะรู้เลยว่า
อ่า ใช่ไหมจ๊ะ
ชื่อเก่าบุรีรัมย์คือเมืองแปะครับผม
หนูเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนกันค่ะมากับพี่ปุ๊นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ผมเป็นลูกหลานชาวบุรีรัมย์นะครับ บ้านอยู่บ้านหนองสองห้องเด้อพี่น้องเด้ออย่างใดก็ฝากมารับชมมันภาพยนตร์ตำนานหน้ากากผีตาโขนครับเป็นฝีมือสร้างของเมืองไทยนะจ๊ะ
จากตำนานที่เล่าขานนานนับร้อยปี สู่จอภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่แห่งปี เมื่อพระถูกฆ่า ภรรยาถูกทิ้ง ความจริงถูกเปิดเผย เขาก็เลยต้องต่อสู้เพียงลำพัง ในเมื่อคนชั่วไม่เกรงกลัวเวรกรรม การต่อสู้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ โดยไม่หวังพึ่งใครจากวีรกรรม ของวัฒนธรรมไทย สู่จอภาพยนตร์ ในเรื่อง ตำนานหน้ากากผีตาโขน จากตำนานที่เล่าขานนานนับร้อยปี สู่จอภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่ แห่งปี เมื่อพระถูกฆ่า ภรรยาถูกทิ้ง ความจริงถูกเปิดเผย เขาก็เลยต้องต่อสู้เพียงลำพัง ในเมื่อคนชั่วช้าไม่เกรงกลัวเวรกรรม การต่อสู้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องหวังพึ่งใครจากวีรกรรมของวัฒนธรรมไทย สู่จอภาพยนตร์ ในภาพยนตร์เรื่องตำนานหน้ากากผีตาโขน
สวัสดีค่ะ เบลพลอยนภัสนะคะ รับบทเป็นนางเอกในตำนานหน้ากากผีตาโขนค่ะ
สวัสดีครับผมปุ๊สุรินทร์ หรือจิรพัฒน์พันธ์เงินครับคนสุรินทร์นี่แหละครับรับบทเป็นพ่อเมืองหรือเจ้าเมืองครับในเรื่องครับ ตัวมือกรุบกรุบเนี่ยเนื้อไม่ออกมาโปรน
คำถามคือง่ายๆก่อนเลยนะ หนังเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ตำนานหน้ากากผีตาโขนค่ะ
อืมเก่งมากลูก